ดีค่ะ อุ้ย วันก่อนเมื่อวานไม่ได้ลงมา โตเร็วจัง แต่ใบขนาดนี้เคยเก็บไปแกงยังยังแกงได้นะคะ ส่วนต้นวันนั้นน่ะ โหวันนี้โตแล้ว จะไปธุระวันนี้จะเดินไปดูเห็ดถั่ว ดอกแค่ไหนก็ต้องเก็บค่ะ อุ้ย โตแล้ว อีกสองสามวันคงกินไม่ได้แล้วค่ะ เสียดายจังเลย แต่ไม่เป็นไร ยังมีอีกเยอะค่ะ ส่วนดอกที่ว่า เหมือน เหมือนดอกอัญชันสีขาวค่ะ ยังบานอยู่เลย โอ้หลายวันแล้วเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ยังบานอยู่ แต่ดูเผินๆเหมือนอัญชันสีขาวมากเลยดูสิคะเนี่ย ดูลักษณะเหมือนมากเลยอ่ะ เหมือนจริงๆ เห็นวันนั้น อุ้ย อัญชันสีขาวเหรอเนี่ย <laughs> คิดว่าเป็นอัญชันสีขาวดูสิ เหมือนเหมือนเพียงแต่ว่าใบไม่เหมือนค่ะ อันนั้นไว้เป็นเชื้อ อันดอกนี้ เนี่ยค่ะ เสียดายมากเลย นึกว่าปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วจะโต ไม่โตค่ะ ดอกเขาเน่า เห็นไหมคะ ไม่น่าเชื่อ ดอกเน่าได้ยังไง แต่จะมีดอกเล็กอยู่ตรงนี้ ดอกหนึ่ง ก็เลยไม่ถอนตรงนี้ไปค่ะ ไหนลองงัดสิ งัดได้ อุ้ย โถเอ้ย โถ ไม่น่าเลยอ่ะ ไม่น่าเลยค่ะ ลอง ไม่แน่ดอกนั้นอาจจะ อาจจะโตขึ้น ไม่แน่ อาจจะโตขึ้นก็ได้ค่ะ ปกติแล้วเห็ดถ้าไปโดนแล้วจะเน่าโหไม่น่าเลย ดูสิขา เดี๋ยวก็เกิดมาอีกค่ะ ส่วนดอกเนี้ย ดอกนี้ปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อ เนี่ย นี่ เนี่ยค่ะ นี่ นี่ นึกว่าดอกนี้จะโต เหมือนกับเห็ดถั่วที่โตเต็มที่กลับเน่า แก่แล้วนะคะ ดอกเนี่ย มีดอกเล็กๆขึ้นอยู่เต็มเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ดอกเล็กๆขาวๆ เนี่ย อ๋อ ดอกเล็กๆ โอ้ย ดูสิเนี่ย โอ้ โอ้ ติดดอกเล็กขึ้นมา ดอกเล็กมาก โอ้ย สามดอกเลย โอ้ย ฮะ นี่อันนี้นกจิก เนี่ยถ้าโตก็โตแล้วค่ะคงไม่โตแล้วแหละ ก็ปล่อยเอาไว้นี่ นกจิกนะเนี่ย ดูค่ะนกจิกเนี่ย ดอกเล็กๆทั้งนั้น นะคะยังมี เนี่ยตรงตรงตรงเนี้ยก็ยังมี มีตรงนี้อีกนะเนี่ย โอ้ ยังมีอยู่เยอะตรงนี้ เก็บไป โอ้ โอ้ย ดูที่เนี่ย ก็ไม่แน่เขาอาจจะโต เก็บดอกเดียวแต่ ดอกเล็กติดมาเป็นแผงเลย นี่ค่ะดูสิเนี่ยเนี่ยดอกเล็กๆเยอะมากเลยอะ ไม่โตแล้วแหละ เดี๋ยวแหงนหน้าขึ้น แหงนหน้าขึ้นไปมองก่อน ว่ามีคนมองอยู่ไหม ไม่มี ไม่ยอมโตเลยค่ะ กลุ่มเนี้ยที่เคยเก็บเมื่อตอนเยอะๆที่ว่ากลุ่มเนี้ยเกิดอยู่ กลุ่ม ที่เดียวเนี่ย เก็บอยู่เป็นเดือน มีดอกเล็กเนี่ย อ้าว ไปโดนดอกเล็ก อันนี้อย่าเลย กลัวไปถอน นั่นเห็นไหมคะ ติดดอกเล็กขึ้นมา โอ้ เนี่ย เห็นไหม กดไว้ สวยมาก สวยมาก สวยมากเลย อ๋อ เหมือนดอกไฮยาซินเลยค่ะ สวยจังเลยอ่ะ โอ้ สวยมาก ยังมีตรงนี้นะ ส่วนตรงอย่างเงี้ยยังมองไม่เห็น ตรงนี้ก็กำลังเกิดมาอีก ดูสิเนี่ย อันนี้ อันนี้ต้องถอนแล้วค่ะ นี่ กำลังเกิดมาอีกแล้วเนี่ย นี่ก็ต้องเก็บ มีแต่จะเน่าเหมือนดอกใหญ่ๆขาโตๆนั่นแหละค่ะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดันดินขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ อย่าเก็บเลยปล่อยไว้เถอะ คราวนี้ก็มาเก็บตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ เก็บวางไว้ตรงนี้ ดอกสวย มีอยู่ตรงนี้ โอ้ ยังมีอีกดอกนึงนะ เนี่ยยังมีอีกดอกนึงอยู่ตรงนี้ มองไป โอ้โหย โอ้ ดูสิ มีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่กับหมา อยู่ข้างหลังนะคะ วางไว้ โอ้โห ติดมาหลายดอกเลย โอ้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ออกมาอีก ดิน ดิน ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ไม่สูงขึ้นมาเลย รอรุ่นต่อไป รอรุ่นต่อไปนะ ตรงเนี้ย ไม่สูงหรอก เห็นดอกตุมๆเล็กๆอย่างเงี้ย อร่อยนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็ออกมาอีก ไหนดูซิมี โอ้ย เดี๋ยวก็มี ยังมีตรงนี้นะ ส่วนตรงอย่างเงี้ยยังมองไม่เห็น เขาเป็นเชื้อ ที่เก็บไปก็กินอิ่มทุกครั้งอยู่แล้ว ดูสิ เดินมองทุกวัน มองทุกวันก็ไม่เห็น พอมาเจอเขาดูเน่าแล้ว แก่แล้วค่ะ แต่ดอกนี้ ไม่เก็บให้เขาอยู่สาม สามดอกพี่น้องเนี่ย อุ้ย <laughs> เห็ดถั่วแก่ อุ้ย เสียดาย แต่ไม่เป็นไร ให้เป็นเชื้อ ดอกใหญ่ ตรงนี้จะเป็นดอกเห็ดยักษ์ เห็ดถั่วจัมโบ้ค่ะ ก่อนจะจบคลิป พาชม เฟส ลืมอีกแล้ว เดฟฟอดิล เนี่ย เหมือนดอก เหมือนดอกรักแร้ สวยจังเลยค่ะ สวยมากเลย